ไถฮุดนาเนาะพี่น้อง มื้อนี้มาไถฮุดนาเด้อพี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋า ฝนตกมามื้อเดียวได้ไถฮุดนาแล้ว พาไปเบิ่งวิธีการไถฮุดนากันเนาะ ว่าเพิ่นไถจั่งใด เฮ็ดจั่งใดเนาะ วิธีการไถฮุดนาของแต่ละคนสิบ่คือกันเนาะ มีบางคนก็สิเฮ็ดแบบหนึ่ง บางคนก็อาจสิเฮ็ดแบบหนึ่งเนาะ จะมาเบิ่งวิธีการไถฮุดนาของลูกชาวนาพาเลาะกันเด้อพี่น้องว่าสิเป็นแบบใดเนาะ สิดีหรือบ่ดี ไปเบิ่งกันเลยเนาะจ้ะ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคน มื้อนี้สิพามาเบิ่งไถฮุดนาเนาะจ้ะ ไถฮุดนา ไถฮุดนาเพิ่นก็สิไถแต่รอบนอกเข้าไปหาข้างในเนาะ การไถฮุดนาก็สิไถออกจากรอบนอกเข้าไปหาข้างในเนาะจ้ะ ก็สิไปอยู่ตรงกลาง เบิ่งแต่ละหม่องสิไถคือกันบ่ ไถมาฮอดนี่ก็สิเกี่ยวเนาะจ้ะ เกี่ยว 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 หมุน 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 ไฮ่นาแถวนี้ก็สิเป็นขี้หินเนาะ เป็นขี้หินมันก็สิ แต่ว่าก็เป็นขี้หินก้อนน้อยๆ เนาะ ก็ไถง่ายอยู่ ถ้าน้ำตกลงมาแช่เนาะ ช่วงนี้ก็คือช่วงไถฮุดเนาะ จักหน่อยก็ตรงนี้ไถฮุดแล้วก็ จักหน่อยก็ไถดำเนาะจ้ะ เพราะว่ากล้าเฮาก็ได้ 20 กว่ามื้อแล้วเนาะ แต่ว่าก็ยังบ่ยาว ปีนี้แล้งคักเนาะจ้ะ แล้งคัก ฝนถิ่มช่วงเนาะจ้ะ ฝนถิ่มช่วงคัก ตั้งแต่ตกกล้าไว้กับฝนก็บ่ตกจักเทื่อ เอ้ย ตกเทื่อนึงเนาะจ้ะ มื้อวานนี่แหละตกก็บ่แฮงบ่หุ่งเนาะ ก็สิได้ทำการเฮ็ด ก็สิได้เฮ็ดฝนเทียมเนาะจ้ะเฮ็ดฝนเทียมเฮ็ดฝนเทียม ไปฮอดมุมเพิ่นก็สิหมุนเด้อจ้ะหมุนหมุนเพื่อให้ อันมันนั่นไถถูกร่องกันเนาะจ้ะ หมุนหมุนกลับ เวลาฮอดมุมเนาะจ้ะก็สิหมุนก็เพื่อที่สิให้มันไถถูกเบิดทุกหม้องเนาะ มาเบิ่งการไถนาของลูกชาวนาพาเลาะเนาะจ้ะ ก็สิไถแบบนี้เนาะแต่ละคนแต่ละบ้านแต่ละ จังหวัดก็สิอาจสิไถบ่คือกันเนาะ อันแถวทางอุดรนี่ก็ส่วนมากก็สิเป็นแบบ นาดำเนาะจ้ะนาดำ บ่มีนาปังเนาะจ้ะบ่ได้เฮ็ดนาปังมีแต่นาปี ส่วนมากเพิ่นก็บ่หยอดเนาะจ้ะส่วนมากก็คือดำ ส่วนน้อยสิหยอดเอาเนาะจ้ะ เบิ่งวิธีการหมุนเนาะจ้ะหมุนหมุนหมุน หมุนเพื่อที่สิให้มันถูกร่องเนาะ มันสิได้ถูกไปเบิดทุกหม้องเนาะ ฝนตกเมื่อคืนนี้เนาะจ้ะ ก็เลยมาไถฮุดนาเนาะจ้ะ แต่ก่อนก็ไถ แต่ก็ไถบ่เข้าเนาะ เมื่อคืนนี้ฝนตก ฝนตกเมื่อคืนเนาะ แต่ก็บ่แฮงปานใด แต่ว่าก็ดินก็ชุ่มชื้นเนาะ เฮ็ดให้เฮาไถฮุดได้เนาะ เพราะว่ากล้าเฮาก็ได้ 20 กว่ามื้อแล้ว ก็ไถฮุดเตรียมไว้ถ้าดำเนาะจ้ะ เตรียมไว้ถ้าปักดำ เบิ่งการไถฮุดของเพิ่นเนาะ ว่าเพิ่นไถแบบใดเนาะ เพิ่นสิไถมาฮอดแก่คันแท เพิ่นสิวนเนาะจ้ะ เพราะว่าสิได้ไปตามร่องอย่างถูกต้อง ได้ไปตามร่องเนาะ